ทัพพปุพพชาดกค่ะ ผู้พิพากษากำมะลอมาดูที่ที่มาและก็มูลเหตุของเรื่องนี้กันนะคะ ทัพพปุพพชาดกค่ะ อยู่ในขุททกนิกายชาดกค่ะ สัตตกนิบาตกุกุวรรคนะคะ ถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่ 5 อัตตวรรคเรื่องอุปนนทสักกยปุตตวัตถุว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงปรารภพระอุปนันทศากยบุตรผู้มักมากตัดสินความด้วยความโลภจึงตรัสชาดกนี้ค่ะ ความย่อสำหรับเรื่องนี้นะคะ พระอุปนันทะค่ะแม้จะบวชในพระพุทธศาสนาเป็นสมณะศากยบุตรและเป็นผู้ฉลาดในการแสดงธรรมแล้วยังกลับมีความอยากได้สูงละทิ้งความมักน้อยสันโดษเสียสิ้นเชิงค่ะ คราวหนึ่งค่ะตอนใกล้เข้าพรรษานะคะ ท่านเที่ยวหาวัดเพื่อจำพรรษาวัดแรกท่านถามว่าพระที่จำพรรษาที่นี่จะได้ผ้าจำพรรษากี่ผืน เมื่อได้รับคำตอบว่าผืนหนึ่งจึงวางร่มแล้วก็รองเท้าไว้แทนตัวแล้วก็ไปถามวัดต่อไป เมื่อวัดนั้นบอกว่าจะได้2ผืน จึงวางรองเท้าแล้วก็ลักกระจันน้ำไว้ วัดต่อมาบอกว่าจะได้4ผืน จึงตกลงจำพรรษาที่วัดนั้นค่ะ ขณะเมื่อท่านจำพรรษาที่วัดนั้นก็ได้แสดงธรรมเรื่องสันโดษมักน้อยให้พระภิกษุทั้งหลายเนี่ยฟัง พระภิกษุทั้งหลายได้ฟังข้อธรรมของท่านแล้วก็เลื่อมใสพากันสละบาตรจีวรที่ดีๆบูชาธรรมท่าน แล้วก็ใช้สอยเฉพาะบาตรแล้วก็จีวรที่ปอนปอนสมาทานธุดงควัตรกัน พระอุปนันทะค่ะก็รับบริขารเหล่านั้นไว้ทั้งหมดแล้วเก็บสะสมไว้ เมื่อออกพรรษาปวารณาแล้วนะคะ ท่านก็รวบรวมบริขารที่เก็บไว้ทั้งหมดเนี่ยบรรทุกยานพาหนะจนเต็มแล้วก็เดินทางไปวัดพระเชตวันเมืองสาวัตถี ในระหว่างทางท่านก็ส่งข่าวไปยังวัดที่ท่านวางร่มวางรองเท้าไว้ว่าท่านควรได้ส่วนแบ่งผ้าจำนำพรรษาในวัดนั้นๆด้วย เพราะแม้จะไม่ได้อยู่จำพรรษาแต่ก็ได้วางบริขารไว้แทนตัว พระวัดนั้นๆจึงจำต้องให้ส่วนแบ่งแก่ท่านด้วย ในระหว่างทางก็ได้เข้าไปยังวัดแห่งหนึ่งนะคะ พอดีที่วัดนั้นเนี่ยมีพระหลวงตาจำพรรษาอยู่2รูปก็ได้รับผ้าจำนำพรรษาไว้คือผ้าเนื้อหยาบเนี่ย2ผืน แล้วก็ผ้าขนสัตว์เนื้อดี1ผืน เมื่อออกพรรษาแล้วก็ไม่อาจจะตกลงแบ่งกันได้เพราะว่าต่างก็อยากได้ผ้าขนสัตว์ซึ่งมีอยู่ผืนเดียวจึงเถียงทะเลาะกันอยู่เมื่อพระอุปนันทะเข้ามานะคะจึงคิดว่าท่านเนี่ยเป็นพระผู้ใหญ่น่าจะตัดสินเรื่องนี้ได้จึงขอร้องให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ตัดสินว่ารูปใดควรจะได้อะไรพระอุปนันทะนะคะก็รับปากว่าจะตัดสินแบ่งให้อย่างยุติธรรมขอให้ทั้งสองรูปเนี่ยยอมรับคำตัดสินกันแล้วกันทั้งสองรูปก็รับปากว่าจะยอมทำตามคำตัดสินทุกอย่างท่านจึงตัดสินโดยแบ่งผ้าเนื้อหยาบเนี่ยให้รูปละผืนส่วนผ้าขนสัตว์เนื้อดีท่านตัดสินว่าให้เป็นของท่านซึ่งเป็นพระวินัยธรผู้ตัดสินแล้วก็คว้าผ้าขนสัตว์ผืนนั้นออกจากวัดไปพระหลวงตาทั้งสองรูปนั้นไม่รู้จะทักท้วงอย่างไรได้เพราะว่ารับปากไว้แล้วนะคะว่าจะเชื่อคำตัดสินแต่ก็ยังเสียดายอาลัยผ้าขนสัตว์นั้นอยู่จึงได้ติดตามพระอุปานันทะไปยังวัดพระเชตวันด้วยเมื่อถึงวัดพระเชตวันแล้วก็ได้เข้าไปหาพระวินัยธรทั้งหลายกราบเรียนเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ทราบแล้วก็เรียนถามว่าพระวินัยธรมาแย่งชิงเขากินอย่างนี้จะได้หรือขอรับเรื่องนี้ไม่มีคำตอบจากเหล่าพระวินัยธรภิกษุทั้งหลายเห็นกองบาตรจีวรที่พระอุปนันทะขนมาจึงพูดเยาะๆว่าท่านช่างมีบุญมากเสียจริงเนาะท่านอุปนนท์พระอุปนันทะจึงกล่าวว่ามิใช่เกิดจากบุญของผมดอกแต่ผมได้บริขารเหล่านี้มาด้วยอุบายวิธีอย่างนี้อย่างนี้ต่างหากและก็บอกเหตุที่ได้มาโดยละเอียดให้ภิกษุเหล่านั้นฟังภิกษุทั้งหลายค่ะนำเรื่องนี้ไปสนทนากันที่โรงธรรมสภาและก็กล่าวว่าพระอุปานันทะเป็นผู้อยากได้มากเป็นผู้โลภมากพระบรมศาสดาค่ะเสด็จไปที่โรงธรรมสภานั้นครั้นทรงทราบเรื่องที่ภิกษุสนทนากันจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระอุปานันทะไม่ได้ทำสิ่งอันสมควรแก่ข้อปฏิบัติในพระศาสนาธรรมดาภิกษุเมื่อจะแสดงข้อปฏิบัติแก่ผู้อื่นควรทำให้เหมาะแก่ตนเสียก่อนแล้วจึงค่อยสอนผู้อื่นต่อภายหลังแล้วได้ตรัสต่อไปว่าบัณฑิตควรทำตนให้ตั้งอยู่ในคุณอันสมควรก่อนจึงค่อยสอนคนอื่นในภายหลังเมื่อปฏิบัติได้อย่างนี้จะไม่พึงมัวหมองคือไม่ถูกตำหนิจากนั้นได้ตรัสว่าพระอุปานันทะจะได้เป็นผู้โลภมากแต่ในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่แม้เมื่อก่อนก็ได้เป็นผู้โลภมากมาแล้วเหมือนกันอันหนึ่งพระอุปานันทะจะแย่งของของคนอื่นในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้แต่เมื่อก่อนเธอก็เคยแย่งของของคนอื่นมาแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วตรัสเล่าเรื่องนี้เนื้อเรื่องนะคะในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้นพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชนะคะณเมืองพาราณสีนะคะพระโพธิสัตว์เนี่ยอุบัติเป็นรุกขเทวดาค่ะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่งครั้งนั้นเนี่ยสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งค่ะพาสุนัขจิ้งจอกภรรยาชื่อมายาวีเนี่ยมาพักอาศัยอยู่บริเวณนั้นอยู่มาวันหนึ่งนะคะนางก็ได้เกิดแพ้ท้องอยากกินเนื้อปลาตะเพียนสดขึ้นมาจึงบอกให้สุนัขจิ้งจอกไปหาปลาตะเพียนสดมาให้สุนัขจิ้งจอกบอกนางว่าวางใจได้จะหาปลามาให้โดยเร็วพลันแล้วก็เดินหาปลาตะเพียนไปตามริมฝั่งน้ำเผื่อจะมีปลาว่ายมาติดหาดบ้างขณะนั้นก็มีนาคสองตัวหากินอยู่ที่แม่น้ำนั้นนะคะตัวหนึ่งก็หากินในน้ำลึกอีกตัวหนึ่งหากินอยู่ตามชายเฟือนนะคะนาคที่หากินน้ำลึกเห็นปลาตะเพียนขนาดใหญ่ตัวหนึ่งว่ายน้ำผ่านมาจึงมุดลงไปงับหางปลาไว้ได้แต่ปลาตะเพียนนั้นตัวใหญ่แล้วก็มีกำลังค่ะจึงดิ้นหลุดไปได้นาคตัวนั้นจึงโผล่ขึ้นมาแล้วก็มุ่งไปหานาคที่หากินที่ชายเฟือแล้วชวนให้ไปช่วยกันจับปลาตะเพียนมากินกันนาคที่หากินที่ชายเฟือจึงแนะนำให้งับปลาตะเพียนให้เต็มที่ตนจะไปช่วยลากขึ้นมานาคตัวนั้นก็ทำตามคำแนะนำเมื่อแหวกว่ายไปจนพบปลาตะเพียนตัวนั้นจึงรีบเข้าไปงับไว้ปลาตะเพียนจะดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุดนาคอีกตัวก็เข้าไปช่วยทั้งสองตัวช่วยกันลากปลาตะเพียนขึ้นมาบนบกทำให้มันตายสนิทแล้วก็ปรึกษากันว่าจะแบ่งปลากันอย่างไรต่างก็เกี่ยงกันว่าเจ้าแบ่งซี่แบ่งซี่อยู่อย่างนี้จนเกิดการทะเลาะโต้เถียงกันนะคะเมื่อตกลงกันไม่ได้ก็จึงจับเจ้าเฝ้าปลาอยู่อย่างนั้นแหละจนกระทั่งเห็นสุนัขจิ้งจอกเดินผ่านมาจึงขอร้องให้ช่วยเป็นคนกลางจัดการแบ่งปลาให้พวกตนเพื่อจะได้ยุติการทะเลาะกันสุนัขจิ้งจอกได้ฟังนาคทั้งสองตัวอ้อนวอนดังนั้นจึงคุยโวขึ้นมาทันทีว่าเราเคยเป็นผู้พิพากษาของพระราชามาก่อนได้ว่าความแก่พวกพราหมณ์และคฤหบดีมามากต่อมากแล้วฉะไหนจักไม่อาจตัดสินความของพวกเจ้าซึ่งมีชาติจตุบาทเช่นเดียวกับเราเล่าขอให้พวกเจ้าเชื่อในคำตัดสินของเราเถิดนาคทั้งสองก็ไม่รู้เล่ห์ของสุนัขจิ้งจอกนะคะจึงรับปากรับคำว่าจะยอมทำตามคำตัดสินทุกอย่างเมื่อสุนัขจิ้งจอกได้รับความยินยอมจากนาคทั้งสองเช่นนั้นจึงตัดสินว่านาคที่หากินชายเฟือยเอาท่อนหางไปตัวที่หากินน้ำลึกเอาท่อนหัวไปส่วนท่อนกลางนี้จะเป็นของผู้พิพากษานะคะปลาเนี่ยส่วนที่อร่อยมันก็จะอยู่ที่ท้องใช่ไหมจะอยู่ที่พุงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผู้พิพากษาคือสุนัขจิ้งจอกเนี่ยมันก็คว้าพุงปลามันไปนะคะครั้นตัดสินแล้วนะคะสุนัขจิ้งจอกก็ได้อบรมว่าเจ้าทั้งสองเนี่ยเลิกทะเลาะโต้เถียงกันได้แล้วจงกินท่อนหางกับท่อนหัวตามที่เราแบ่งให้เถิดว่าแล้วก็กัดเอาท่อนกลางคาบเดินจากไปต่อหน้าต่อตานาคทั้งสองที่มองดูอยู่ ยังพูดไม่ออกนะฮะทะเลาะกันดีนักนะคะทะเลาะกันดีนักเป็นซะอย่างนี้แหละนะคะทะเลาะกันแล้วก็มือที่สามก็มักจะมาคว้าสิ่งที่ดีๆไปนะคะเมื่อสุนัขจิ้งจอกคล้อยหลังไปแล้วนะคะนาคทั้งสองต่างก็หมอบหน้าม้อยเหมือนคนที่แพ้พนันมาพันครั้งค่ะต่างก็บ่นกันว่าปลาท่อนกลางนั้นจะเป็นอาหารของเราไปได้ตั้ง 2-3 วันถ้าเราไม่เกี่ยงกันตกลงกันได้ด้วยดีก็จะไม่ได้เพียงท่อนหางกับท่อนหัวเท่านั้นท่อนกลางก็จะได้ด้วยเพราะว่าเรามาเกี่ยงงอนทะเลาะกันแท้ๆสุนัขจิ้งจอกจึงมาคาบเอาท่อนกลางไปเสียฝ่ายสุนัขจิ้งจอกนะคะเมื่อได้ปลาตะเพียนสดสมใจปรารถนาแล้วก็รีบกลับไปยังที่พักนางสุนัขจิ้งจอกเห็นสุนัขจิ้งจอกคาบปลาตะเพียนสดกลับมาด้วยอาการเริงร่ายินดีเหมือนพระบรมกษัตริย์ได้ครองราชสมบัติจึงถามว่าท่านเป็นสัตว์บกเกิดบนบกไฉนจึงจับเอาปลาในน้ำมาได้ช่วยบอกทีเถอะว่าจับปลามาได้อย่างไรสุนัขจิ้งจอกจึงบอกให้ภรรยาทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วสรุปว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมสู้ผอมขาดเลือดขาดเนื้อเพราะทะเลาะวิวาทกันสูญเสียทรัพย์สินเงินทองก็เพราะทะเลาะวิวาทกันคือผู้แพ้ย่อมเสียทรัพย์สินเงินทองให้แก่ผู้ชนะนาคทั้งสองต้องเสียปลาตะเพียนท่อนกลางก็เพราะมัวเกี่ยงทะเลาะกันนั่นเองรุกขเทวดาค่ะที่สถิตอยู่ณที่นั้นได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตลอดนะคะบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วก็ได้ตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์มีข้อพิพาทเกิดขึ้นณที่ใดณที่นั้นพวกมนุษย์ก็จะวิ่งเข้าหาผู้พิพากษากันเพราะผู้พิพากษานั้นจะเป็นผู้แนะนำพวกเขาทั้งทรัพย์สินก็จะสิ้นเปลืองไปในการนั้นอีกแต่พระคลังหลวงกลับจะเจริญขึ้นด้วยค่าธรรมเนียมและสินไหมแล้วส่งสรุปว่าสุนัขจิ้งจอกในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอุปนันทะนาคสองตัวได้มาเป็นพระหลวงตาทั้งสองส่วนรุกขเทวดาผู้เห็นเหตุการณ์นั้นโดยประจักษ์คือพระองค์เองดังนี้สำหรับสาระที่ได้จากชาดกเรื่องนี้นะคะการแนะนำสั่งสอนหรือว่าการขอร้องห้ามปรามบุตรธิดาก็ดีศิษย์ก็ดีบุคคลทั่วไปก็ดีได้ผลแน่นอนคือผู้แนะนำสั่งสอนหรือผู้ที่ขอร้องห้ามปรามนั้นได้ทำตัวให้เห็นเป็นตัวอย่างตัวเองก็ปฏิบัติตามข้อที่แนะนำสั่งสอนนั้นและละเว้นสิ่งที่ขอร้องห้ามปรามนั้นอยู่ทำนองคือแนะให้ทำนำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นแบบอย่างนะคะอย่างนี้คำแนะนำคำขอร้องนั้นย่อมสำฤทธิ์ผลไม่ยากนะคะหากได้แต่แนะนำเขาแต่ตัวเองกลับปฏิบัติอย่างที่แนะนำไม่ได้ได้แต่ขอร้องหรือห้ามปรามไม่ให้เขาทำแต่ตัวเองก็ยังทำสิ่งเหล่านั้น ยังละเว้นไม่ได้อยู่ เข้าทำนองจงทำตามที่ฉันบอก แต่อย่าทำตามที่ฉันทำ อย่างนี้ย่อมเกิดผลสำฤทธิ์ได้ยากนะคะยิ่งเป็นผู้ใหญ่ซึ่งผู้คนชอบที่จะให้ความเคารพนับถืออยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ขาดความยุติธรรม ขาดความเป็นกลาง มีแต่อคติ มีแต่ความละโมบโลภมาก มีแต่ความอยากได้ แสวงหาลาภโดยไม่ชอบธรรมเป็นทุน ลงโทษด้วยอคติ พิพากษาตัดสินด้วยอคติ อาจจะได้สิ่งที่ต้องการทุกอย่าง แต่ที่ไม่ได้ก็คือความเคารพนับถือจากบัณฑิตชนทั้งหลายนะคะ แล้วก็ความจริงใจจากผู้ที่ต้องสูญเสียด้วยความจำเป็น อันหนึ่งนะคะ เหล่าคนที่มัวทะเลาะวิวาทแข่งแย่งกันเนี่ยย่อมตกเป็นเบี้ยล่างแล้วก็สูญสิ้นทรัพย์สินให้แก่ผู้มาเป็นคนกลางที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรมอย่างง่ายดายร่ำไปนะคะ โดยภาวะจำยอมบ้าง โดยรู้เท่าไม่ถึงการบ้าง โดยวางใจว่าผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ทรงธรรมบ้าง เลยเข้าทำนองนะคะ คนโง่เขลาเบาความย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดที่ไม่ซื่อตรงร่ำไปโดยปริยายนะคะ อันนี้ก็ ฝากเตือนกันไว้นะคะ หรือว่าแม้แต่คนในชาติเราเองก็เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเราทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นฝักเป็นฝ่าย บางทีมือที่สามนะคะที่จ้องจะฉกฉวยผลประโยชน์เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้ามาฉกฉวยผลประโยชน์ได้ง่ายๆนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ